อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
คุณกินอะไรอ่ะ
กินอันนี้ แซนด์วิชส่วนอันนี้เฟรนช์ฟราย กับซอสนี่
แซนด์วิชเบิ้มไหมแซนด์วิชเบิ้มไหม
เบิ่ม
ไหนถือให้ดูหน่อยว่าเบิ้มจริงป่ะ ถืออันนี้อันที่ยังไม่แกะอะค่ะ อันนี้ที่ยัง โอ้โห
ใหญ่มาก
โอ้โห
ใหญ่เท่าปากเลยเวลา
ใหญ่กว่าปากอีกใช่ไหมคะ
ใหญ่กว่า
อ้าวไหนของป้าป๋าอะไรนะ
ปูนิ่มชุบแป้งทอด
ปูนิ่มชุบแป้งทอด
อร่อย
แล้วก็ทอดมันจุ้ง
ต้มยำต้มย
ทอดมัน
ต้มยำกุ้ง
ไหนจุ้ง
เนี่ยกุ้ง
จุ้ง
ทอดมันจุ้ง โอเค
กุ้ง
happy มาก ๆ นะคะ
สวัสดีครับ
ส่วนอีกคนนึงนะครับ
สลบอยู่
ช่วงนี้เป็นเวลาพิเศษต้องรีบกินนะ ช่วงนี้ต้องรีบกินเลย อ่ะ ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะปู เอ้ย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 มับมับมับ
ว้าว
บ๊ายบายค่ะ